โอเคค่ะ ได้เวลาเติมกันแดดแล้วนะคะ กันแดดตัวนี้เป็นของ lucen นะคะ เป็นตัว test นะทุกคน เราจะเติม2ข้อนิ้วแบบนี้เลยค่ะ เวลาเราจะเติมนะ เติมไปเลยค่ะ เราไม่ต้องกลัวนะคะ อาบได้ก็อาบค่ะ <laughs> ใครที่ไม่อยากให้ผิวเป็นฝ้า หรือใครที่เป็นฝ้าแล้วอยากดูแลผิว ไม่อยากให้มันเป็นขึ้นมาใหม่ ไม่อยากให้มันเป็นอีกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ไม่อยากผิวคล้ำผิวหมองนะ เกิดจากฝ้าที่มันแบบว่านี่แหละทำลายผิวของเราทำให้มันเกิดเป็นฝ้าขึ้นมานี่แหละทุกคนนะ ถ้าใครไม่อยากมีปัญหาแบบนี้นะ ให้เติมกันแดดนะคะ ให้เติมกันแดด เนี่ยให้ทั่วเลยอ่ะเราจะลงให้ทั่วแล้วเราก็จะเกลี่ยทีเดียวนะทุกคนนะ เนื้อครีมกันแดดสีนี้ไม่ต้องตกใจนะ เป็นกันแดดนะคะ ที่ผสมไอรอนออกไซด์นะคะ เป็นกันแดดที่ช่วยนะคะ ให้ผิวของเรานะคะ ปกป้องผิวของเราให้ไม่ให้เป็นฝ้านะคะ ปกป้อง รังสี UVA UVB แล้วก็กรองแสง blue light ได้ดีมากๆนะคะสำหรับกันแดดตัวนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่แสบตาค่ะ ทารอบดวงตาได้นะคะ ไม่แสบตานะคะ ทุกคนเนี่ยทาไปเลยค่ะ ขออย่างเดียว อย่าให้เข้าตานะ เข้าตานี่แสบนะ นะคะ อะไรก็ตามที่ไม่ระคายเคืองผิวอ่ะเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเข้าตาได้นะเกิดการอักเสบได้นะ ระวังกันด้วยนะคะ แต่บอกเลยว่าหุยเนื้อดีมาก ทุกคนเดี๋ยวดูความฉ่ำเงานะ แล้วรอให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ จะลงรองพื้นหรืออะไร ทุกคนดู เนื้อมันฉ่ำมาก ทุกคน ชอบมากกันแดด lucen นะคะ อยู่ในระหว่างการ test อยู่นะ ใครที่อยากใช้นะ รอกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวออกมาแล้วก็ได้ใช้กันทั่วหน้าแน่นอนนะคะ